ครับเอาไงก็ได้
เข้าใจป่ะลูก
เอาไงก็ได้ก็ทำสิดื้อดื้อ
เออ
ครับ
นี่สรุปแล้วครูทุกคนสรุปแล้วว่าเธอนี่ดื้อสุด
จริง
อ้าว
บอกอะไรไม่เคยก็ฟังอ่ะแต่เฟรมจะไม่ค่อยทำแต่เฟรม
เออ
อืม
ฟังอ่ะ
เมมเต็มเหรอลูก
แต่เฟรมจะไม่ทำ
ไม่นะครับ
เมมเต็มเหรอครับ
มันเต็ม
memory เต็มเหรอจ๊ะ
เมม memory เต็มเหรอลูก
ไม่
ข้อมูลไม่เข้าสมอง
ไอ้ไอ้ลองเพี้ยนเหรอครับ
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
มันเพี้ยน
เวลาเวลาพวกครูบอกครูทุกคลาสบอกเฟรมต้องฟังแล้วกรองตกผลึกให้ตัวเองด้วยทางความคิดว่าเฮ้ยเราจะต่อยอดมันยังไง
ไม่ใช่ละ
ตอนเนี้ย เหมือนเฟรมฟังไปแต่ว่าหัวคิดเรื่องโน้ตเรื่องอะไรเรื่องจะ lead ยังไงคือไปมัวแต่พะวงเรื่องเนี้ยเวลามียิ่งมีกีตาร์อยู่ด้วยเนี่ยเฟรมจะไปจดจ่ออยู่กับมันจน ไม่ได้มันไม่ได้ผ่านกระบวนการในสมองอะเวลาครูเขาพูดอะ เออ มันก็เลยไม่ได้สักทีเพราะเราไม่ได้กรองอะไรมันเลยไงลูก
มันก็ผิด
มันเข้าไปแล้วมันก็ทะลุออกไปนู่นมันไม่ได้มาตกตะกอนในในหัวเรา
ซ้ำๆ มีอะไรใหม่ใช่ไหมดนตรีเหมือนโอเคนะเอาที่ครูได้
ออนกันไหน เร็ว
เต๋าลืมเนื้อเมื่อวานนะลูก
ร่างแฝง อะไรแหละ
เออ
นี่แหละค่ะ
เนื้อก็ลืม เออ ได้ข่าวว่าคนแต่งเขาก็นั่งอยู่นะเมื่อวานนะ
เฮฮา เริ่มหนึ่ง เออ
หาได้
ที่
หนึ่ง
แคร์
ไม่แคร์ที่สุดคือเจมส์ เจมส์บอกว่าแต่งใหม่ด้วยอ่ะ โอเค เปิดเลย